สวัสดีนะครับ พบกับเกษตรสมบูรณ์ครับ เห็นเขาบอกว่ากินน้ำมะพร้าวแล้วดี เดี๋ยววันนี้ผม จะไปปีนต้นมะพร้าวน้ำหอมของผมดีกว่า ลองดูแล้วมันจะดีจริงหรือเปล่า ไปเลย
One, two, three, come on!
เหนียวด้วยว่ะ อาจอย
One, two, three, come on!
นี่ได้มาแล้วครับผม โอ้หมดครบ อุตส่าห์ไปปีนมาเลยนะเนี่ย เรามาจิ้มกันว่าแซ่บว่าแซ่บ เฮ้ย เอ้ยมาใจดิ เดี๋ยวมาจิ้มกันว่าลำมาลำ อืมหวานขนาดเลย เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้ผมปลูกแล้วก็ อ่า ราดด้วยน้ำหมัก จากหัวปลาครับ หัวปลาพุงปลาพวกนี้ครับ มาหมักกับหัวเชื้อพอดอ อันนี้มันจะทำให้ได้ อ่า พวกแคลเซียม พวกอาหารเสริม อาหาร พวกอาหารรอง ทำให้ต้นแข็งแรงแล้วก็ได้ผลที่รสชาติดี และแหม อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ที่จะทำให้ผลไม้ออกมีรสหวานก็คือใช้ผลไม้รสหวานมาหมัก ครับ พวกมะม่วงสุก มะละกอสุก อ่า ลำไย แตงโม พวกนี้ครับ กล้วยน้ำว้า เนี่ยครับ ผลไม้ที่มีรสหวาน เอามาหมักกับพอดอสอง อ่า แล้วก็ไปราดโคนต้น ราดโคนต้นใต้ ใต้พื้นต้น มันก็จะทำให้ผลไม้เนี่ย รสชาติออกมาดีมาหวานครับ ไปลองทำกันนะครับ อืม หวานล้ำขนาดเลย อย่าลืมไปลองทำกันนะครับ ได้ผลจะได้ลองมาคอมเมนต์บอกกันด้วยครับ แล้วพบกันครับผม สวัสดีครับ หวาน งั้นคลิปนี้ได้อีกก่อนนะครับผม สวัสดีครับ